And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง bomzaghi review นะครับห่างหายกันไปหลายวันเลยนะครับสำหรับคลิปในช่องนี้นะครับช่วงนี้ผมก็งานยุ่งมากๆเลยนะครับงานลาดงานหลวงงานเยอะแยะมากมายนะครับก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีเวลามาทำคลิปให้นะช่วงนี้นะแต่ก็จะพยายามทำคลิปเนี่ยลงอย่างน้อยวันละหนึ่งคลิปนะครับผมไปนู่นไปนี่เดินทางก็จะพยายามทำให้แล้วกันนะครับแพ็ควันจันทร์ที่ผ่านมานะครับผมก็มีตัวที่น่าสนใจอยู่จริงๆมันก็มีอยู่ตัว สอง ตัว สาม ตัวประมาณนี้นะครับแต่หนึ่งในนั้นก็ต้องขออนุญาตทำก่อนเลยนะฮะก็คือ ซี อาร์ เซเว่น Cristiano Ronaldo นะครับผมกับร่างทีมชาติโปรตุเกสถ้าเป็นร่างทีมชาตินะเฉพาะร่างทีมชาติเนี่ยเป็นนี่เป็นร่างทีมชาติร่างที่ สาม ของโรนัลโดนะครับผมร่างแรกมันจะอยู่ในแพ็คของเอ่อทีมชาติโปรตุเกสนะที่ซื้อยกแพ็คมานะครับร่างที่ สอง เป็นเพเยริกัสเขียวนะครับแล้วก็ร่างที่ สาม เป็นร่างปัจจุบันนี้นะครับผมเป็นร่างเอ่อ National Team Selection นะครับสามารถเปิดได้ไม่จำกัดนะครับถ้าเกิดคุณมีทองคุณก็เปิดได้เลยนะครับผมมี สิบเอ็ด ตัวในแพ็คนะครับมาดูกันว่าร่างนี้จะเป็นยังไงนะครับโรนัลโดร่างนี้ตัน เก้าสิบเก้า นะครับทำตันได้สูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเก้า นะครับผมดูศักยภาพดูความสามารถด้านในก่อนนะครับสามารถยืนได้ทั้งปีกซ้าย ปีกขวาก็ยืนได้นะปีกต่ำปีกสูงยืนได้หมดนะครับโรนัลโดทุกร่างยืนได้แบบนี้หมดเลยนะครับแล้วก็หน้าต่ำก็ยืนได้นะครับแต่กลางรุกยืนไม่ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยที่จับไปเล่นกันเนี่ยก็ก็จะเป็น goal poacher ด้วยนะครับก็เป็น ซี เอฟ แต่บางคนก็จะจับไปเล่นเป็นปีกซ้ายบ้างในบางครั้งนะครับผมแต่ว่า speed ของโรนัลโดมันก็จะโรยลาตามตามสังขารแล้วเนาะมันก็ไม่ได้เร็วเหมือนเมื่อก่อนนี้นะครับแต่เกมภาคที่แล้วเนี่ยมีโรนัลโดร่างเร็วด้วยนะร่าง speed ดีนะครับผมแต่ทุกร่างของโรนัลโดเนี่ยก็จะเป็นกองหน้าที่ยิงได้แรงระดับหนึ่งนะครับผมจบสกอร์ดีระดับหนึ่งนะครับหาเกมรุกดูดีระดับหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญกระโดดดีมงดีนั่นเองนะครับผมร่างนี้จะเป็นยังไงสไตล์ goal poacher เหมือนเดิมนะครับในเกมภาคนี้นะภาค eFootball เนี่ยยังไม่มีโรนัลโดร่างไหนที่เป็นสไตล์อื่นนะครับผมทุกร่างเนี่ยจะเป็นสไตล์ goal poacher หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็ยืนกันที่ ซี เอฟ มากกว่านะครับอ่าเนี่ยครับผมให้ดูแบบนี้ก่อนนิดนึงนะฮะก่อนที่จะไปดูว่าจะอัพแบบไหนเหมาะสมนะครับผมนี่เปรียบเทียบนะครับก็มีร่างทีมชาติร่างนี้นะเดี๋ยวเราเปรียบเทียบกับร่างนี้พิเศษให้ดูนะครับแล้วก็ร่างโปรตุเกสที่เป็นทีมชาติโปรตุเกสส่วนใหญ่ก็จะเป็นร่างแมนยูนะครับปึ๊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 บตอนนี้ถ้าเกิดใครซื้อร่าง standard มาเนี่ยมันก็จะเป็น free agent นะไม่มีโลโก้สโมสรนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังเล่นในลีกที่ไม่มีลิขสิทธิ์อยู่แต่โรนัลโดก็ยังอยู่ในเกมอยู่เพราะว่ามีร่างพิเศษเนี่ยร่างพิเศษร่างพวกนี้ไม่หายนะฮะเออเดี๋ยวอัปเดตเป็น สองพันยี่สิบสี่ ใครมีร่างพิเศษร่างทุกร่างของโรนัลโดพวกนี้เนี่ยตัว featured player ตัว legendary อะไรพวกนี้ไม่หายนะครับจะยังคงอยู่นะครับผมถึงแม้ว่าปัจจุบันไม่ได้อยู่ในลีกที่ไม่มีลิขสิทธิ์แล้วนะครับแต่การพิเศษลงของโดพวกนี้ยังอยู่หมดนะครับแต่สัญญาคุณต้องต่อเองนะครับดูความแตกต่างกับร่างอื่นๆนะครับอันนี้คือเปรียบเทียบแบบกด auto นะครับผมร่างใหม่ล่าสุดเนี่ยก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของเกมรุกนะครับผมเกมรุกเด่นกว่าร่างอื่นๆนะครับเท่ากับร่างแพ็กแมนยูร่างนี้เลยนะครับผม เก้าสิบ สิบห้า แล้วก็พลังกระโดดครับสูงที่สุดกับร่างอื่นๆเลยนะครับผมถ้าเทียบแบบกด auto นะ แต่ก็มันจะมีเรื่องของความเร็วนะครับความเร็วร่าง Legendary ดีกว่าว่ะการครองบอลนะครับอาจจะมีแอบติดหนืดหนืดนิดนึงนะสำหรับโรนัลโดนะถ้าเป็นเตะแรงอ่ะร่างการ์ดเขียวร่างนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวเราเปรียบเทียบสองร่างดีกว่านี่ลองเปรียบเทียบแบบสอง สองคนแบบนี้จะเห็นชัดเจนนะครับเพราะว่าบางคนส่วนใหญ่ไม่ใช่บางคนหรอกส่วนใหญ่ก็มาเปรียบเทียบแบบกับร่างที่คิดว่าน่าจะใกล้เคียงกันนะครับร่างการ์ดเขียวเมื่อก่อนจริงๆมันก็มีวนมาให้เปิดก่อนหน้านี้นะร่างการ์ดเขียวที่เป็น Player Week สองตู้มีร่างนี้มามาให้เปิดด้วยนะร่างขวามือนะครับลองเปรียบเทียบกันครับร่างขวามือเนี่ยก็จะดีกว่าในเรื่องของการเลี้ยงบอลการครองบอลนะครับการจ่ายบอลการจบสกอร์บวกหนึ่งลูกโหม่ง heading ดีกว่าแต่จัมป์อาจจะน้อยกว่าร่างซ้ายมือนิดนึงอันนี้เทียบแบบกด auto นะแต่เกมรุกอ่ะด้านซ้ายมือดีกว่านะครับซึ่งเป็นค่าพลังที่สำคัญที่สุดนะของของของ ซี เอฟ นะครับแต่ว่าต้องดูด้านอื่นๆด้วยนะครับถ้าเอามาจบสกอร์ยืนจบสกอร์อย่างเดียวยืนเอ่อรอเปิดโหม่งเปิดโหม่ง gaming หรือว่ารอจังหวะเข้าฮอตน่ะมันก็ดีคนกันคนละอย่างนะ <laughs> แต่ถ้าแบบเป็นล็อกเลี้ยงเองมันไม่เหมือนโดเมื่อก่อนเลยนะไม่โดร่างเก่าๆมันยังมีพวกเอ่อร่างที่ speed ต้นดีครองบอลดีแต่ร่างนี้ speed ต้นดีกว่านะร่างขวามือนะครับ speed ต้นเนี่ย acceleration บวกหกเลยนะฮะจัมป์ดีกว่าแต่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเรื่องของการเลี้ยงบอลนะครับมันเป็นสาม สามตัวเลยนะค่าพลังแล้วก็จ่ายบอลตรงนี้นะครับแต่จ่ายบอล ซี เอฟ ไม่ค่อยจ่ายอยู่แล้วจบสกอร์บวกหนึ่ง heading บวกหนึ่งผมว่าเถียงกันไม่จบอะถ้าถามว่าร่างไหนดีกว่ากันครับพี่เถียงกันก็ไม่จบอะแต่ร่างซ้ายมือเนี่ยสามารถปรับค่าพลังได้นะคุณไม่อยากได้ pattern นี้คุณก็ปรับเป็นอีกอย่างที่คุณอยากได้ก็ได้หรือไปใส่ skill เพิ่มก็ได้นะครับอยากให้โรนัลโดมี double touch อยากให้โรนัลโดมี fighting spirit หรืออะไรก็แล้วแต่นะคุณก็ไปใส่ skill เพิ่มได้สำหรับร่างซ้ายมือนะครับเดี๋ยวมาดูแนวทางการอัพในในวิธีของผมก่อนถ้าแนวทางการอัพในแบบฉบับของผมนะโรนัลโดเนี่ยมันมันสามารถอัพได้หลายแบบจริงๆนะคือมันเก้าสิบเก้าปิ่มๆที่จะเป็นหนึ่งร้อยแล้วนะครับถ้าเรากด auto นำทางนะครับป้าบนะอยากจะบอกยังไม่ได้กดเลยบอกป้าบซะแล้วป้าบเข้าไปแบบนี้เราจะได้เก้าสิบหกนะครับเก้าสิบหกแล้วดูข้างในนะอันนี้แบบโบนัสโบนัสสาม boost สามนะครับก็จะเป็นเก้าสิบเก้านะครับจบสกอร์แปดสิบหกลูกโหม่งแปดสิบสี่ก็คือค่าพลังที่เราเห็นตอนเปรียบเทียบเมื่อกี้เนี่ยนะครับเป็นค่าพลังนั้นเลยนะครับแล้วถามว่าถ้าแบบนี้เนี่ยผมจะปรับหรือเปล่าส่วนตัวผมจะปรับนะ ผมว่า Dexterity มันอาจจะมากเกินไปนะครับ Dexterity มันคือเกมรุกกับ speed ต้นนะที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ยเวลาเราเปรียบเทียบกับร่างการ์ดเขียวเทียบอีกทีหนึ่งเวลาเราเปรียบเทียบกับร่างการ์ดเขียวอะ Dexterity คือค่านี้นะครับ Offensive Awareness นะครับกับ speed ต้นตรงนี้นะนี่เนี่ยแล้วก็ Balance นะครับคุณจะเห็นว่าสามค่าพลังนี้มันมากกว่าการ์ดเขียวทั้งสามอย่างเลยนะครับซึ่งมันเป็นจุดเด่นของร่างร่างใหม่นี้นะครับหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าถ้าเกิดคุณอยากจะรักษาจุดเด่นที่มันเด่นกว่าร่างการ์ดเขียวที่มันมี สามสี่ อย่างตรงเนี้ยอยากจะรักษาจุดเด่นตรงนี้ไว้นะครับก็เอา auto ได้ครับผมแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะแบบปรับสมดุลนะครับให้โรนัลโดร่างซ้ายมือจบสกอร์ดีขึ้นนะครับดีขึ้นมากกว่าร่างเขียวขวามือนะครับก็ต้องปรับลองปรับดูครับถ้าปรับเนี่ยก็ลด Dexterity นะครับลด Dexterity เนี่ยจากสิบสองเหลือสิบนะครับปึ๊บปึ๊บเกมรุกเราจะได้อยู่ที่ เก้า สิบสาม นะครับแล้ว speed ต้นเนี่ยเราจะเหลืออยู่ที่ แปดสิบ นะครับอย่าลดมากกว่านี้ถ้าลดมากกว่านี้มันจะเป็นสีส้มไปเลยนะครับผมนี่แล้วก็ balance มันก็จะลดเหลือ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับแต่เราจะได้ progression point ขึ้นมา หก point เลยทีเดียวเชียวไอ้หก point นี้นะครับแน่นอนถ้าอยากจะให้จบสกอร์ดีขึ้นก็ไปใส่ที่ shooting ฮะตอนนี้จาก แปด นะครับใส่ไปเป็น เก้า และ สิบ นะครับก็จะใช้ หก point พอดีเป๊ะเลยนะครับจบสกอร์จะเป็น แปดสิบแปด นะครับลูกโค้งนะฮะจะขยับเปลี่ยนสเกลด้วยนะครับจากสีส้มนะฮะเป็นสีเขียวอ่อนนะครับนี่ตอนแรก เก้าเนี่ยเป็น เจ็ดสิบเก้า สีส้มนะครับนี่ก็เป็นยิงโค้งดีขึ้นนะครับอีกสเกลหนึ่งนะครับแล้วก็ยิงลูกฟรีคิกเราอาจจะใช้ตัวอื่นยิงก็ได้นะครับโรนัลโดอาจจะไม่ใช่ตัวที่จบสกอร์ด้วยการยิงฟรีคิกเหมือนดีเหมือนภาคที่แล้วแล้วที่ยิง knuckle shot ฟรีคิกอะไรได้นะครับผมอ่ะก็จะได้ทรงประมาณนี้ที่สำคัญคือ overall rating เนี่ยเก้าสิบห้า ก็จริงนะครับแต่ว่าจะ boost สี่นะฮะ boost สี่เป็น เก้าสิบเก้า เลยนะครับถ้าอัพแบบนี้นะ สิบ ศูนย์ สี่ สิบห้า สี่ แต่มันมีข้อจำกัดอยู่ที่ว่าเราจะต้องทำค่าทีม หนึ่งร้อย ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมกดให้ดูนะปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บนี่ครับ boost สี่ก็จะเป็น เก้าสิบเก้า นะ เก้าสิบห้า เป็น เก้าสิบเก้า แต่มีข้อแม้คือคุณจะต้องทำค่าทีมร้อยอ่ะ สมมุติค่าทีม เก้าสิบเก้า ก็ไม่ได้ไหมค่าทีม เก้าสิบเก้า ก็จะ boost สามเป็น เก้าสิบแปด นะครับเนี่ยต้องทำค่าทีมร้อยแบบนี้นะครับ แต่เอาจริงๆนะ อันนี้ส่วนตัวผมนะ เอาจริงๆนะ ไอเรื่อง boost สอง boost สาม boost สี่อ่ะ ผมไม่ค่อยซีเรียสแล้วล่ะ เพราะตอนนี้เนี่ยมันกำลังจะอัปเดตสู่ สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ค่า team playstyle level ไอตัวเลข หนึ่งร้อย ที่เราเห็นอยู่เนี่ย เกมจะยกเลิกออกไปนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยเรายังไม่รู้ว่าคอนเซปต์มันจะเป็นยังไง คอนเซปต์ boost มันจะยังมีอยู่หรือเปล่า อุ้ยจอดับ คอนเซปต์ boost สอง boost สาม boost สี่ มันจะยังมีอยู่หรือเปล่า ดีไม่ดีมันอาจจะตกลงมาอยู่ที่ เก้าสิบห้า ก็ได้ ร่างนี้นะคือยกเลิกการ boost ออกไปอ่ะ เพราะข้างในเนี่ยเรายังไม่เห็นด้วยนะครับ เกมก็ไม่อัปเดตสักทีนึงนะ ให้ boost สอง boost สาม boost สี่เนี่ยเรายังไม่เห็นแต้มว่ามันบวกไปเท่าไหร่จริงๆในในตัวเกมนะ เราอาจจะไปเห็นในในแอป Database นะครับว่าถ้า boost สาม boost สี่บวกแบบนี้บวกแบบนี้ หลายคนก็ไปอัพตามแอปไปนะครับผมแล้วก็เรื่องความฟิตอะไรไม่ฟิตอีกนะ ถ้าตั้งหัวเขียวก็บวกขึ้นไปอีก เราไม่มีทางพิสูจน์ได้ว่าในเกมตอนนี้มันมีผลจริงหรือเปล่านะครับไอ้ที่มันบวกตามแอป ส่วนใหญ่ผมก็เลยบอกว่าผมจะเน้นในเกมเป็นหลักไปก่อนนะครับผมแต่ก็อาจจะมีผลแต่ก็อาจจะไม่มีผลไม่รู้ว่าไม่มีใครพิสูจน์ได้ แต่ที่แน่ๆเนี่ยเกม สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมไม่มีเรื่องของ team playstyle level มาให้เราปวดหัวนะครับคุณอัพได้เท่าไหร่ก็อาจจะ boost สามเท่ากันไหมหรืออาจจะยกเลิกการ boost ออกไปเลยเหลือ เก้าสิบห้า เท่ากันไม่ต้องเถียงกัน แล้วก็มีฟังก์ชันใหม่เข้ามา มีลูกเล่นใหม่เข้ามานะครับผมคืออาจจะใส่ชุดทีมนั้นๆ แล้ว boost เหมือนกับไอคอนเมื่อก่อนหรือเปล่าไม่มีใครรู้ครับ เรื่องแบบนี้เกมยังไม่เปรยออกมานะจนถึงตอนนี้นะครับเดี๋ยวก็คงมีข่าวใหญ่ออกมาอีกทีนึงนะครับว่าเรื่องเรื่องเนี้ยสรุปแล้วมันจะยังไงนะครับผมเรารู้แค่ว่า team playstyle level จะถูกเอาออกไปแล้วนะครับไม่มีตัวเลขมาเกี่ยวข้องแล้ว แล้วค่าพลังนักเตะมันจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับความฟิตอย่างเดียวหรือเปล่า หรือมีลูกเล่นอื่นใหม่ๆที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับผมอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ ผมถึงได้บอกว่าไอการ boost เนี่ยถ้าเป็นส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ค่อยสนใจแล้วไอ้แล้วไอ้คำว่า boost เนี่ยจริงๆเราเราแค่เราแค่อุปมาขึ้นมานะครับว่ามันเป็นการเพิ่มจากเดิม สอง แต้ม สาม แต้ม แต่จริงๆแล้วมันคือ overall ที่คิดคำนวณจากค่าพลังข้างในอีกทีหนึ่งนึกออกไหม ผมอธิบายยังไงดีเอ่อ overall มันคือการคำนวณค่าเฉลี่ยของค่าพลังทั้งหมดไส้ใน เมื่อเทียบกับตำแหน่งของนักเตะนั้นๆ ตำแหน่งหลักนะครับ ซี เอฟ อาจจะดูที่จบสกอร์ น้ำหนักมากขึ้นนะครับผม Offensive Awareness มากขึ้นเหมือนกับหน่วยกิตจำนวนหน่วยกิตเวลาเราเรียนเราเรียนวิชาหลักเราก็จะได้หน่วยกิตเยอะขึ้นมันคล้ายๆกันคอนเซ็ปต์คล้ายๆกันแต่มันไม่ได้หมายความว่า boost สี่คือจะเอาไปสี่แต้มข้างในหมดนะอย่างเช่นเกมรุกเก้าสิบจะบวกบวกสี่ไปบวกสี่บวกสี่ไม่ใช่มันคือ overall ที่ได้โบนัสจากเดิมจาก overall เดิมไม่ใช่ข้างในนะโอ้ผมไม่อยากอธิบายเยอะเดี๋ยวปวดหัวนะฮะเพียงแต่ว่าเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยสองพันยี่สิบสี่มันก็จะไม่มีเรื่องนี้มาให้ปวดหัวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นส่วนตัวผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรเท่าไหร่นะครับเรื่อง boost เท่าไหร่เนี่ยแต่เนี่ยมันทำได้นะฮะ boost สามก็ได้ boost สี่ก็ได้อ่ะเราพูดง่ายๆภาษาบ้านๆ boost overall นะครับไม่ใช่ boost ไส้ในนะ boost ไส้ในถ้าเกิดว่าคุณไปดูข้างในเนี่ยอาจจะ boost สองแบบบวกสองบวกสองบวกสองนะเออจริงไม่ใช่บวกสี่บวกสี่บวกสี่นะไอ้คำว่า boost สาม boost สี่ไม่ใช่ว่าข้างในบวกสามบวกสามบวกสามบวกสี่บวกสี่บวกสี่ไม่ใช่นะแต่ไม่ต้องไปคิดหาคำตอบให้ปวดหัวครับเดี๋ยวเขาจะเลิกระบบนี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าภาคหน้าระบบจะเป็นยังไงนะครับผมขอย้อนมาเปรียบเทียบอีกทีหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าผมอัพตามที่ผมอัพเมื่อกี้นี้นะครับลองดูว่าถ้าเทียบกับการ์ดเขียวแล้วจะเป็นยังไงนะครับปึ๊บปึ๊บนะจะเป็น สิบ ศูนย์ สี่ สิบ ห้า สี่ แบบนี้นะครับอ่าลองเทียบกันดูนะฮะเกมรุกก็ยังดีกว่าบวกแต้มหนึ่งนะครับผมแต่แต่การเลี้ยงบอลการครองบอลก็ยังน้อยกว่าการจ่ายบอลก็น้อยกว่าเออเราไม่ถ้าเราไม่ได้เอาไปเล่นเป็นปีกก็ไม่ต้องสนใจตรงนี้ก็ได้นะแต่มันก็มีจังหวะทำชิ่งบ้างนะครับจบสกอร์มากกว่าบวกหนึ่งนะครับลูกโหม่งก็ยังน้อยกว่าถึงแม้ว่าเราเอ่ออัพจบสกอร์มานะครับผมตอนแรกเนี่ยจบสกอร์น้อยกว่าร่างการ์ดเขียวนะครับอันนี้จบสกอร์มากกว่าแหละบวกหนึ่งแหละนะครับยิงลูกฟรีคิกลูกโค้งดีกว่านะครับผมสปีดต้นก็ยังดีกว่าอยู่ดีไอ้สามค่าพลังที่เราลดไปอ่ะก็ยังดีกว่าอยู่ดีนะครับก็ยังดีกว่าการ์ดเขียวอยู่ดีนะครับผมว่ามันขึ้นอยู่กับความชอบแล้วกันว่ะพูดยากได้ว่าอันไหนดีกว่ากันนะครับแต่ถ้าให้เลือกอะผมเลือกร่างซ้ายมือมากกว่าผมก็จะอัพตามนี้ปรับตามนี้นะครับแล้วผมก็ไปใส่สกิลความคล่องตัวเพิ่มเติมอย่างเช่นการ์ดเขียวเนี่ยมันครองบอลดีกว่าใช่ไหมก็ไปใส่ double touch ใส่ Marseille Turn ใส่ลูกเล่นเพิ่มเติมไปนะครับในขณะที่ไอ้การ์ดเขียวอะทำอะไรไม่ได้นะครับใส่อะไรเพิ่มไม่ได้นะถ้าส่วนตัวผมนะผมก็จะใช้ร่างซ้ายมือมากกว่านะครับถ้าถ้าให้เลือกนะครับแต่แล้วแต่คนชอบนะบางคนก็เล่นการ์ดเขียวด้านขวามือมาเยอะแล้วก็อาจจะเข้ามือมากกว่านะครับก็อาจจะใช้การ์ดเขียวเป็นหลักก็ได้นะครับไม่ต้องเปิดเพิ่มก็ได้ถ้าเกิดคุณมีการ์ดเขียวแล้วเออคุณเห็นว่ามันแตกต่างกันไม่เยอะนะครับก็ไม่ต้องเปิดเพิ่มให้เปลืองทองก็ได้นะครับอ่ะส่วนสกิลนะครับก็อย่างที่เปรยไปเมื่อกี้เลยนะครับผมถ้าจะใส่เพิ่มนะฮะก็ใส่ double touch เพิ่มไป Marseille Turn เพิ่มไปเพิ่มอาวุธติดตัวให้กับโรนัลโดในการเอาตัวรอดหน่อยนะครับในการล็อกบอลเลียงบอลครองบอลนะครับผมส่วนสกิลอื่นมันก็มีเอ่อ chop อยู่แล้วนะครับผม knuckle shot สกิลยิงมีครบอยู่แล้วนะฮะมีสกิลลูกเล่นในการยิงน็อก knuckle shot long range shooting อะไรพวกเนี้ยใส่ใส่ใส่สกิลปั่นไปเพิ่มก็ได้อุ้ย fighting spirit มีเลยมีอยู่แล้วนี่นะตอนต้นคลิปผมบอกว่าเออใส่สกิล fighting spirit fighting spirit มีอยู่แล้วด้วยร่างนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้ fighting spirit ถ้าเป็นผมผมจะใส่หลักๆ double touch กับ Marseille Turn ก่อนนะครับสกิลอื่นค่อยว่ากันนะครับผมเออแล้วมีสกิล Aerial Superiority นะใส่ไปอีกก็ได้นะเอออันนี้สกิลสำคัญเลยนะครับผมว่าหลายคนที่เล่นโรนัลโดเนี่ยเน้นเปิดโหม่งใช่ปะร่างการ์ดเขียวก็ไม่มีนะร่างการ์ดเขียวก็ไม่มีสกิล Aerial Superiority นะครับมีแค่ Heading นะครับคุณก็ใส่ Aerial Superiority ไปนะครับผมเออแจ่มเหมือนกันนะผมว่านี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับผมที่ถ้าส่วนตัวผมจะเลือกร่างร่างใหม่นี้มากกว่าร่างการ์ดเขียวถ้าให้เลือกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีร่างการ์ดเขียวอยู่แล้วทองมีจำกัดนะครับเราเป็นสายฟรีนะฮะเลือกเล่นการ์ดเขียวไปก็ได้ครับผมเออใส่สกิลไปมันก็เล่นง่ายขึ้นนิดหน่อยแต่มันก็ไม่ได้มากขนาดนั้นนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากบอมสกี้รีวิวฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมลิ้นพันยังไงไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมช่วงนี้หัวหมุนเหลือเกินคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณน้องจิวที่ให้ยืม ไอ ดี รีวิวด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมสามารถกดแฮชแท็กรีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be.